สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จอยจะพาคุณลูกค้านะคะไปชมนะคะเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ เป็นรถเล็กๆที่น่าใช้และก็ราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากได้รถใช้งานนะคะผ่อนสบายๆนะคะ เทียบเท่ามอไซค์เลยห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ และรถที่จอยนำมารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันในวันนี้นะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นตัว GLX ค่ะ ปี 2012 นะคะ สีสดใสแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันนะคะว่าเจ้าคันนี้เขามีความพิเศษแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับเราบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็จะเจอนะคะ เป็นหลอดไฟหน้านะคะ ดวงใหญ่เลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะคะ ส่องสว่างนะคะมากๆเลย ตัวนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้กระจังหน้าของเขาสามารถระบายความร้อนได้ดีนะคะ นี่มีทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ ตรงฝากระโปรงก็ออกแบบมาได้อย่างดีนะคะ โครงสร้างของเขาจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้การออกแบบของเขานะคะทำให้ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ คุยกับทางร้านได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ทางร้านยินดีนะคะ เข้ามาคุยกับเราก่อนได้เลยนะคะ มาดูด้านข้าง ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวมะนาวนะคะ ตัวนี้สีสวยสดใสมากๆเลยนะคะ ล้อของเขาตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นยางขอบ 15 นะคะ ส่วนถ้าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กคุยกันได้นะคะ บอกเลยนะ เพชรคาจัดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คุยได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างให้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ถัดมากระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้สีเดียวกับตัวรถนะคะ และก็มือจับค่ะ สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีกันสาดนะคะ ให้รอบคันด้วยนะคะ กันสาด Mitsubishi Mirage นะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตกแต่งเหมือนลายแคปล่านะคะ ทั้ง ประตูทั้ง 4 บานเลยนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ข้างในไม่ได้เล็กนะคะ ข้างในกว้างมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังของเขาก็ดีไซน์สวยนะคะ มีไฟท้ายนะคะ ดวงใหญ่บวกกับไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Mitsubishi นะคะ อยู่ตรงกลาง มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มีไล่ฝ้า มีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ตัวนี้ Mitsubishi Mirage นะคะนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอก Mitsubishi Mirage เป็นคันเล็กๆนะคะ แต่ว่าข้างในไม่ได้เล็กเลยนะคะ เป็นตัว Hatchback 5 ประตูนะคะ สามารถพับเบาะนะคะ แล้วก็ใส่ของได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เบาะด้านหลังตรงนี้จะพับได้นะคะ แล้วก็มีช่องนะคะ เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ถือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ เปิดออกมาก็จะเจอเป็นนี้ค่ะยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ สะอาดเอี่ยมมากๆเลยรับประกันคันนี้สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เห็นไหมนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังยังไม่มีการทำสีใหม่มาเลยนะคะ อันนี้สีเดิมสีแท้จากโรงงานแน่นอนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านของฝากระโปรงท้ายด้านหลังนะคะ นี่น็อตไม่เคยขยับนะคะ หัวน็อตยังอยู่ที่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่นะคะ ไม่มีการถอดทำสีอย่างแน่นอนค่ะ ให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ เปิดออกมาภายในนะคะ นี่ตรงแผงประตูนะคะ ก็เป็นกระจก ไฟฟ้านะคะ ฝั่งของผู้โดยสารนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สีดำตกแต่งด้วยลวดลายกราฟิกนะคะ ดูสวยมากเลยนะคะ ลวดลายยังคงเดิมอยู่นะคะ สียังไม่ซีดเลยนะคะ บ่งบอกถึงการใช้งานว่าใช้งานน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็เบาะผ้าดีอย่างไรนะคะ คือเบาะผ้าสามารถระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถซักทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูตรง ฝั่งนะคะ คนนั่งข้างนะคะว่า เนี่ย รอยเม็ดอาร์คนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะนี่ค่ะนี่ยังกลมดิกอยู่เลยนะคะสภาพรับประกันได้เลยนะคะว่าไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ทางฝั่งของคนขับนะคะนี่กระจกนะคะก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันทั้ง4ด้านนะคะมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกนะคะแล้วก็มีช่องวางของวางแก้วน้ำนะคะมีลำโพงคู่หน้าให้นะคะกระจกมองข้างนะคะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นะคะแล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกพับเก็บได้นะคะ นี่ นะคะเป็นไฟฟ้าทั้งคันพับเก็บได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ ฝั่งคนขับนะคะก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะเป็นลวดลายกราฟิกนะคะแต่ว่าเบาะผ้าของเขาจะออกแบบมานะคะให้โอบกับสรีระของเรานะคะทำให้เรานั่งนะคะเวลานั่งก็นุ่มสบายนะคะนั่งได้อย่างสบายๆเลยนะคะเดี๋ยวให้นั่งดูข้างในนะคะภายในนะคะก็ยังใหม่อยู่นะคะลูกค้าขานี่วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะคะก็ชัดเจนนะคะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ ดูนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะสตาร์ทตึ๊ดเดียวนะคะแล้วก็นี่เจ้าของเก่าเขาตกแต่งมาเราก็ไม่ได้เอาออกนะคะเป็นดิฟฟี่นะ สำหรับใครไม่ชอบนะคะบอกได้เดี๋ยวออกให้นะคะช่องแอร์ก็ช่องใหญ่นะคะแอร์เย็นฉ่ำค่ะ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะคะคู่ตัวเลยนะคะเป็น AM FM MP3 นะคะ CD AUX นะคะเล่นได้หมดนะคะนี่แล้วก็ ทุกอย่างภายในก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะปรับมือแอร์ก็นี่ค่ะปรับมือปรับความแรงของลมได้แอร์เย็นฉ่ำรับประกันนะคะแอร์เย็นฉ่ำทุกคันนะคะของเรานะคะแล้วถัดลงมาก็จะเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะคะ นี่นะคะลูกค้าสามารถต่ออุปกรณ์เสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะแล้วก็ชาร์จแบตได้นะคะมีที่วางแก้วน้ำที่วางของนะคะแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะเกียร์ก็จะมี P จอด R ถอย N ว่างนะคะแล้วก็ D นะคะเดินหน้านะคะแล้วตัว S นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์สปอร์ตนะสำหรับการเร่งนะคะเวลาเราอยากจะแซงอยากจะเร่งนะคะเราก็กดตัวนี้มันก็จะแรงขึ้นนะคะ ภายในนะคะก็คือเป็นอีโคคาร์ที่ภายในนะคะกว้างใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะ มีเข็มขัดนิรภัยให้ถึง2จุดนะคะด้านหลังนะคะแล้วก็ เบาะนุ่มจริงๆนะคะจอยลองนั่งดูแล้วนี่คือเบาะโอเคเลยนะคะใช้ได้นะคะแล้วก็นี่ค่ะมีไฟในเก๋งให้นะคะมีเป็นที่บังแดดพร้อมกระจกนะคะ สำหรับแต่งหน้าสำหรับสำรวจนะคะ แล้วก็ เก๊ะใส่ของนะคะก็จะมีอันนี้นี่นะคะก็จะเป็นสมุดรับบริการนะคะของ Mitsubishi Mirage คันนี้ด้วยนะคะเรามีสมุดรับบริการให้ด้วยนะคะก็คือรับประกันได้เลยว่าคันนี้รถมือเดียวนะคะ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะหน้าปัดเรือนไมล์ก็นี่ค่ะไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ 55,613 กิโลเท่านั้นนะคะตัวเลขเห็นชัดเจนนะคะก็จะมีวัดรอบให้มีความเร็วนะคะ แล้วก็ นะคะตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะคะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็มี airbag ให้นะคะตรงคนขับ1ลูกนะคะระบบเบรก ABS นะคะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันด้านของเครื่องยนต์นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ
ทางค่ะ
1,200 ซีซีนะคะ3สูบ78แรงม้านะคะเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนี่ระบบเบรก ABS นะคะแล้วก็เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะคานหน้าเดิมนะคะตัวนี้เป็นเสื้อสูบแบบอลูมิเนียมอลลอยนะคะทำให้มีน้ำหนักเบานะคะแก้มซ้ายแก้มขวายังอยู่ในสภาพเดิมนะคะฝากระโปรงหน้านะคะไม่มีการทำสีมีสติกเกอร์มก.รับประกันจากโรงงานนะคะแล้วก็นี่ค่ะ รอยนะคะต่างๆนะคะยังไม่มีการแกะเลยนะคะรับประกันได้เลยนี่หัวน็อตไม่เคยขยับนะคะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะคานหน้าเดิมๆค่ะ นะคะรถสวยมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะรถมือเดียวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาฟังราคากันค่ะและ Mitsubishi Mirage นะคะ 1.2 GLX นะคะเกียร์ออโต้ปี 2012 คันนี้นะคะค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้านะคะเครดิตดีนะคะรับฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเพียง 4,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะผ่อนถูกมากนะคะแล้วก็ได้รถปี 2012 นะคะสีแจ่มๆแบบนี้แล้วสภาพรถมือเดียวนะคะเดิมทั้งคันนะคะรับประกันได้เลยคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะรับประกันคุณภาพนะคะฟรีภาษีพรบนะคะค่าโอนค่าจัดค่าทำสัญญานะคะฟรีหมดเลยนะคะขอแค่ลูกค้ามีใจกับเรานะคะ เรานะคะก็ มอบสิ่งดีๆให้สำหรับลูกค้า คนสำคัญของเราทุกท่านเลยนะคะใครสนใจสามารถทักมาที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดข้อมูลนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้เลยในเพจของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube เพชรคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ
ถูกใจไหมคะสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ ที่จอยนำมารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ ส่งเทียบเท่ามอไซค์บอกแล้วนะคะ ใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อนะคะมาได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะ หรือว่ามาไม่ถูกหาไม่เจอนะคะสามารถนะคะ inbox เข้ามาในเพจของเราได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะลูกค้านะคะจะได้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้ด้วยนะคะ ถ้าบอกว่าดูในการชมคลิปรีวิวรถของจอยมานะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ และวันนี้จอยนะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์ต้องขอลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวรถสวยๆนะคะ ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ